สวัสดีด้วยครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องเต้คริปโตนะครับวันนี้นะครับผมก็จะพาท่านผู้ชมนะครับมาอยู่กับเว็บไซต์นะครับผมนะเคลมเหรียญนะครับ DGB ฟรีนะครับลิงก์สมัครอยู่ใต้คลิปนี้นะครับก็ถ้าใครสนใจอะไรยังไงนะครับก็สามารถเคลมได้เลยจะได้ที่ประมาณ 6,000 ซาโตชิของ DGB หรือ DigiByte นะครับผมนะ ขออภัยด้วยนะครับท่านผู้ชมหิวไปหน่อยนะครับเมื่อกี้ <laughs> อย่างแรกครับฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับผมนะก็ฝากไปแล้วเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไปนะครับผมนะลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับอันนี้นะครับจะไม่เหมือนเกี่ยวกับ TRX นะครับผมนะเพราะ TRX มันต้องให้เรานะครับทำการ ทำพวก short link นะครับผมนะ ก่อนถึงจะเคลมได้แต่อันนี้ไม่ต้องทำพวก short link นะครับก็สามารถเคลมได้เลยอย่างแรกนะครับ ทุกคนนะครับ ที่เข้ามาดูคลิปนี้แล้วจะเคลมเหรียญก็ต้องมีกระเป๋าfaucetpay ก่อนนะครับ ถ้าใครไม่มีนะครับ ก็กดลิงก์ข้างล่างนี้กดสมัครได้นะครับผมนะสายฟรีนะครับ ไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับ ก็ฝากด้วยนะครับในส่วนของนี้ ก็โอเคเลยนะครับ ก็ ฝากไว้นะครับ ถ้า ใครอยากจะมาเคลมนะครับก็สามารถมากดคลิกลิงก์ข้างใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผมนะก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมนะสายฟรีอย่างพวกเรานะครับผมนะชิวๆกันไปนะครับผมก็บอกไว้ก่อนนะโอเคครับท่านผู้ชมนะ ก็นั่นแหละนะครับผม เดี๋ยวก็จะทำการสอนให้ผู้ชมนะครับ เคลมกันเลยนะครับ อย่างแรกนะครับ ให้ท่านผู้ชมนะครับทำการนะครับไป Copy กระเป๋า DigiByte ก่อนนะครับในกระเป๋าfaucetpay มานะครับเดี๋ยวผมขอไปทำการ Copy มาก่อนครับก็กดตรงที่เงินฝากแล้วก็เลือกเหรียญนะครับ ของ DigiByte แล้วก็กด Copy มาเลยพอกดเสร็จนะครับให้เรานะครับทำการนะครับฉันเป็นมนุษย์นะครับ ตรงนี้ก็ให้เลือกแมวนะครับ แมว แมวนะครับแมว เรียบร้อยครับ หลังจากนั้นให้เรามาทำการ แก้ตัวข้างล่างนี้นะครับ นี่นะครับ ผมว่าอันนี้ก่อน แล้วก็ น่าจะตัวนี้ก่อนหรือเปล่า แล้วก็ตัวนี้ หลังจากนั้นกดตรงที่ Get Reward นะครับ โอเคครับพอกดตรงที่ Get Reward เสร็จนะครับ ก็ตรงนี้นะครับก็ยอดก็เข้าไปในกระเป๋าfaucetpay ของเราไปเรียบร้อยนะครับก็สายฟรีนะครับบอกเลยนะครับไม่ต้องเคลมไม่ใช่ดิไม่ต้องเสียเกินไม่ต้องลงทุนนะครับ ก็นั่นแหละครับผมนะ ก็สามารถมาลองเกมกันได้นะครับ เคลมไม่จำกัดนะครับ ก็ถ้าเคลมแล้วก็กดที่เกม claim again อีกรอบนะครับผมนะ ในส่วนของตรงนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ โอเคนะครับผมนะ ก็นั่นแหละนะครับท่านผู้ชม ผมก็จะฝากบอกนะครับว่าถ้าใครนะครับชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากท่านผู้ชมนะครับ กดไลค์ครับ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่คลิปมีประโยชน์จากช่องของผมด้วยนะครับ ก็โอเคนะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้เลย เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมเข้าไปดูในกระเป๋าfaucetpay ก่อนว่ายอดเข้าจริงแน่นอนนะครับ นี่ครับ เว็บตัวนี้เลย No Time Unlimited นะครับ Timer Unlimited 0.0006000 DGB นะครับ การใช้ได้ปกติเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ในส่วนของตรงนี้นะครับผมนะ ก็นั่นแหละนะครับ สายฟรีนะครับผมว่าผมบอกเลยนะครับ ก็สามารถมาเคลมกันได้นะครับผมนะ ไม่ต้องลงทุนเสียเงินเปล่าๆนะครับ ก็นั่นแหละครับผมนะ ก็ประมาณนี้เลยนะครับนั่นแหละ ได้เยอะอยู่นะครับ 6,000 ซาโตชิ สองรอบก็ 12,000 ซาโตชิแล้วนะครับผมนะ ก็เยอะนะครับ ก็โอเคครับท่านผู้ชม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่จากช่องเราอีกรอบหนึ่งโอเค ก็คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับผม โอเคครับ